อึ่งมาอีกแล้วจ้าอึ่งครับผมอึ่งรวมอึ่งรวม นะครับเห็ดเป็นถุงเห็ดเป็นถุงพี่น้องนี่ถุงละโลถุงละโล อึ่งรวมอึ่งรวมพี่น้องครับอึ่งเผาเด้อ นะครับอ่ะตัวใดมันตายคัดออกย่าย อึ่งร่วมพี่น้องอึ่งร่วมมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว อึ่งสีเบิดแล้วพี่น้องปลายฝนยังก็บ่แม่นปลายฝนปลายฤดูกาลของอึ่งแล้ว เบิดแล้วบ่มีอีกแล้วว่าสันเพิ่นว่างวดนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้ว ผู้ใดสั่งท่านก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิดแล้วเด้ออึ่งเฮาเบิดแล้วเด้อ เอา ซาวใส่ถุงมานี่ ตัวนี้อึ่งไล่คัดออกก่อน มันบ่แม่นอึ่งเผาเลยคัดออกมานะครับ
ไปเนี่ย
มาตัวนี้ก็อึ่งลาย อันนี้เป็นอึ่งรวมนะครับ
หลายคือหลาย
มา
เอานะ
ลายอี
คัดออกมา
หลายนี่ใหญ่นี่ลุงแดงนี่
นี่เอามา
งางเงงางเงก็จับเอาเลยนะ
อึ่งแม่หมายเขาเจ้าว่า
หลายหลาย
นี่เอาอึ่งไล่ออกมา
ตัวนึงนั่นน่ะ
ใส่ละกะติกข่อย อ้าวดีดองๆละบาดนี่
ดึงล่ะ
เอาสั่งมาพี่น้องสั่งมาแอด นะครับทักแชทมาโหลดได้พี่น้องเด้อทักแชทมาเลยนะครับอึ่งรวมอึ่งรวมนะครับกิโลละ300 บาทกิโลละ300 บาท นะครับผมเอา
นี่อึ่งมันจังแม่นอึ่งอัน
อึ่งเอา อึ่งอย่าง
ยางมัน
กิโลละ300ครับเป็นอึ่งรวมเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมกิโลละ300โตไข่กะมีโตบ่ไข่กะมีเอิ่นว่าอึ่งรวมแต่ว่าเอาแต่อึ่งเผาล้วนๆพี่น้องบ่อึ่งแนวอื่นเอาแต่อึ่งเผาล้วนๆนะครับเอาสั่งกิโล
มันไม่ดี ดีใจ
พอดี
พอดี1 โล
โลโลหน่อย
แถมไปให้พี่น้องเฮานำ นี่ยังใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง นี่ตัวไข่กับแนวนี้ครับพี่น้องครับนี่ ท้องดำๆนี่ไข่แนวนี่
อ้าว
กล้องก็จะแม่นมั่ว
แยกให้ทุกทีมันก็ใส่เอง <laughs>
นี่ กล้องกับมั่วพี่น้องถือกน้ำแล้วกล้องข่อย อยากให้เบิ่งไข่นี่แต่ว่าตัวไข่ก็งามอยู่ตัวบ่ไข่ก็นี่จังซี่ ท้องแดงๆนี่ไข่อ่อน แต่ว่าอึ่งสิเบิดฤดูแล้วเด้อพี่น้องเด้อสิเบิดย่ามมาแล้วนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว นะครับสั่งมาเลยนะครับนี่ครับตัวไข่ก็มี เป็นอึ่งร่วมนะครับเนาะ พร้อมส่งให้พี่น้องทางไกลทางไกลนะครับ ทักแชทมาโหลดเด้อพี่น้องเด้อทักแชทมาเลยนะครับแฟนเพจ
เรื่องมัน
นะครับเดี๋ยวจานร้อยกาสิส่งให้นะครับเอาย่ายอึ่งไล่เจ้า
มาละ
อึ่งไล่นี่เอาในอึ่งยางตัวนี้นี่ยางนี่เอาแนวนั่นอึ่งยางไปแล้วครับ
80เอาไป
โอ้มีแต่อึ่งไล่เอาย่ายเอา สอง
นี่มาหลายสิ
คัดออกไปอึ่งไล่บ่เอาไปเพราะว่าเขาเอาแต่อึ่งเผาส่งให้พี่น้องครับนี่ครับนี่ อึ่งเผาล้วนๆเลยนะครับเนาะใหม่ๆสดๆนะครับแต่ว่าเป็นอึ่งร่วมครับบ่ได้คัดไข่ บ่ได้คัดได้หยังละเอาผสมกันไปเลยนะครับ
มาแล้วบ่พี่จ้า
มีแต่อึ่งเผาล้วนๆนะพี่น้องเนาะเอา สั่งมาพี่น้องสั่งมาแล้วครับกิโลละ300พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้พี่น้องเลยนะครับกิโลละ300นะครับเนาะก็สิมีกล่องโฟมมีน้ำแข็งนะครับ สำหรับ ผู้ที่สั่งมาเขาก็สิเอาอึ่งเนี่ยไปนอกเย็นนะครับนอกเย็นนะครับแล้วก็เอาใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งไปนะครับเนาะเอาสั่งมาดูพี่น้องสั่งมาเด้อ